มาตลาด INA ตอนดึกๆจ้า แล้วก็ขนมกรอบๆนี่ก็ขายกันแบบเยอะแยะเลย นี่ก็แบบผ้า ไอ herb ต่างๆสำหรับใบมะกรูด สำหรับทานสเต็กนี่โรสแมรี่กับใบไทม์ ที่รัก เราก็มาตลาดกันอีกแล้วนะคะ ของก็ยังมีอยู่แหละที่บ้าน แต่วันนี้ก็มาแค่มาซื้อแซลมอนนะคะ แซลมอนเอาไปทำอะไร เดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน <laughs> นี่ดูผลไม้สวยๆ ลืมซื้อมะม่วง ไปส่งของนะคะ คุณพ่อ เหมือนฝนตกแป๊ะๆลงมาโดนเรา ตอนนี้พินก็นั่งอยู่ในรถนะคะ เพราะว่า ฝนตก มานิดนึงตกตกหยุดหยุดนะคะ ไม่ได้แรงมาก แบบอเล็กก็ ไปเอาของที่ซื้อไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านกันนะคะ คุณพ่อมาแล้ว คุณพ่อมาแล้วค่ะ คุณพ่อเปียกไหม
<laughs> เปียก
เปียกนิดนึงนะ
Got the stuff.
<laughs> โอเคค่ะ เราก็มากันช้านะ วันนี้คนเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ของก็ยังเยอะอยู่เนาะเอาจริงๆวันนี้ไม่ทำกับข้าวอ่ะ วันนี้แล้วก็กินโมโม่กินอะไรไปเนาะข้าวผัด แล้วก็อาหารที่สั่งมานะคะ ที่ INA ก็กินได้นะคะ อาหารก็สะอาดดี พินว่ามันก็ใช้ได้นะ แล้วก็สุกมันอร่อยอยู่นะคะ วันนี้ทวินออกมาเพราะว่ามาแบบเปิดหูเปิดตานิดนึงค่ะ วันนี้อากาศมันก็ดีแต่มันก็อึมครึมเนาะมากันอย่างกับบ้านหลังที่สองตลาด INA เพราะเป็นช่วงที่คนกำลังแบบรอรถประจำทางกลับบ้านกันนะคะ โอ้โห คนเต็มเลยป๊าป๊าคนข้างหน้าทำอะไร What are they doing? Waiting for the bus เหรอ
For the bus.
รอรถประจำทางนะคะ ตรงข้างๆนี้ก็จะมีสถานีแบบให้คนแบบรอรถประจำทางสำหรับคนทำงานออฟฟิศต่างๆนะคะ ก็เป็นช่วงที่เขากำลังจะกลับบ้านกัน รถก็จะแน่นๆหน่อย ประมาณเกือบๆ2 ทุ่มนะคะ พินก็มาตลาด นึกจะออกมาก็ออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะงั้นก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ